สวัสดีค่ะ มาเจอกับไอด้าแล้วก็ sharpen จ๊าบเป็ดนะคะ รายการที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตแบบคิดเองได้และช่างเลือกแบบไอด้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะไอด้าก็มีทริปเดินทางไกลมาฝากกันค่ะ เป็นเดินทางไกลไปถึงประเทศฮ่องกงเลยทีเดียว แต่ว่าไอด้าไม่ได้ไปเองหรอกนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไอด้าส่งเพื่อนจ๊าบเป็ดไปค่ะ แล้วก็ไปเก็บประสบการณ์ดีๆมาฝาก แต่จะเริ่มต้นยังไงจะไปที่ไหนแล้วก็มีอะไรเด็ด ๆนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ
สมาชิก อ่านั่งตั๋วมาไปตั๋วเมื่อกี้แยกที่ชั้นอะไรนะ
ไปไหนกันนะ ไปเชิดชัยทัวร์ค่ะตอนนี้
เรากำลังจะไปนครพนม
ใช่ตอนนี้ก็หนาวมากที่นครพนม
เราได้แถวที่นั่งแบบว่า
E
อ่า A B C D E F G
อัน นี้ ของเรายี่สิบเอ็ด H คือนั่งคู่กันไง
คือมันไม่ได้นั่งด้วยกันนะ
ก็ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ ปิดเลยมัน ชัยภูมิ ไปชัยภูมิแต่ว่าปูไปพนครพนมค่ะไปกินหมา
แต่ว่าเราก็ลงไปคนละที่อ่า
ใช่แต่ว่าเรานั่งเครื่องเดียวกันก็แล้วแต่ใครถ้ากดกิ่งก็มันจะจอดอะค่ะ
แล้วหนังก็กำลังจะฉายเรื่องต่อไป
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะว่าตอนนี้ใช้หม่ำไปแล้ว
หม่ำไปแล้วอ่า
ใช่ อะไรจะเป็น
น้องบอก <laughs> ปิดหน้าทำไม
เธอจะไปด้วยกันไหม จุดหมายนั้นอยู่แสนไกลคือความต้องการ ที่มีอยู่ในหัวใจ มันคือความหมาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยสตรีท มีเมนูหลักเป็นปาท่องโก๋อ่ะที่จริงเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วก็แบ่งมาแฟรงเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้
มี มีที่จืดมาก
มี อ่ะจะลองชิมดู โอ้ย รสชาติเหมือนหมี่ตอนกินเจอ่ะ
จืดกว่าหมี่กินเจอีกอะ
จืดมาก
เขาทำยังไงวะถึงได้เป็นอย่างเงี้ย นะยากนะ
ปอเปี๊ยะ แต่ว่ามันเป็นไส้ปลาท่องโก มิดบอก
มีโจ๊ก วันออก
แล้วก็
ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยไอด้าก็มีทริคแนะนำสำหรับสาวๆในการเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงกันค่ะแบบไปกันเองกับเพื่อนโดยที่ไม่มีทัวร์ข้อแรกเนี่ยเราควรเช็คตารางวันหยุดของตัวเองก่อนค่ะเพื่อเป็นการวางแผนล่วงหน้าและก็แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปในช่วงเทศกาลรับรองได้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยต้องแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนล่วงหน้าก็จะช่วยได้ค่ะเพราะว่าเราจะต้องจองตั๋วก่อนส่วนข้อสองเนี่ยจองที่พักค่ะเราก็ควรจะเลือกที่พักที่มีรถไฟฟ้าผ่านมี เอ็ม ที อาร์ ผ่านรับรองว่าแจ๋วเลยค่ะส่วนค่าโดยสารหรือว่าเวลาเราจะซื้อของตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันก็จะถูกลงด้วยถ้าเกิดว่าเรามีตั๋วปลาหมึกก็จะประมาณคล้ายๆกับการ์ดที่เราเติมเงินเอาไว้ใช้นั่นแหละอันนี้เนี่ยสะดวกจริงๆค่ะแนะนำเลยว่าให้ซื้อตั้งแต่ที่สนามบินข้อต่อไปนะคะก็คือควรวางแผนทริปสั้นๆด้วยการหาข้อมูลก่อนค่ะจากอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยอยากไปไหว้พระช้อปปิ้งตะลุยกินเที่ยวสวนสนุกหรือว่าจะไป hang out ที่ไหนเนี่ยมันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราไปแล้วมีกิจกรรมน่าสนใจในเทศกาลประจำปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราควรหาข้อมูลเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะวางแผนการเดินทางของเรากับเวลาเนี่ยให้ลงตัวกันสำหรับค่าเงินค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ราวๆหนึ่งเหรียญฮ่องกงเท่ากับสี่บาทไทยแต่ยังไงเนี่ยก็ควรเช็คดูก่อนนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแลกเมืองไทยไปเลยจะคุ้มกว่าค่ะ
แล้วก็
ตอนนี้ภารกิจของเรามีปัญหากับเครื่องบินทางนี้
ต้องใช้พละกำลังมากเลย
อืม
ต้องต่อทั้งหมดกี่สายนะ
สุกสีสี่ห้าอัน
ตอนนี้สีที่สองนะ
ใช่
Prince Edward
เพราะว่าเราได้รับจดหมายมาบอกว่ามีปัญหา สายสีเขียวต่อไปเราจะไปไหนต่อฮะ
ลุยเก่งเล่น
อ่า
อีส
โอเค เพื่อจะนั่งต่อไปที่ จะไปนั่งต่อสีฟ้า
ไปไตวาย เราจะลงแล้วนอกสายฟ้าแล้วก็ไปเนี่ยสายนี้แล้วไปลง ไปไตวาย
ไปไตวายไตวาย
ไปลงมา
รถไฟมาแล้ว นอกเมืองก็จะมีแต่พวกตึกแล้วก็ต้นไม้เยอะแต่ว่าใน
แน่น
เอ็ม ที อาร์ ก็จะมีเต็มไปด้วยป้ายแอดเหมือนกัน แบบนี้ แต่ต้นไม้เยอะเหมือนกัน
แต่เขาก็ดีที่ไม่ตีต้นไม้ออกตัดผ่าน
เออแต่ตึกเยอะแล้วก็ต้นไม้เยอะอยู่ด้วยกันได้
นี่มีแต่ภูเขา แล้วมีภูเขา ภูเขาอะภูเขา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 แบบบางภูเขาแบบว่ามีสิ่งก่อสร้างข้างบนด้วย
เหมือน เหมือนพวกต่างจังหวัดของเราอะไรเงี้ย
เอออารมณ์เหมือนขึ้นเขาแบบ เหมือนสูงๆไปทางไปทางไปโคราชทางไปราชบุรีสระบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ อากาศก็ไม่ได้หนาวแบบไม่ได้หนาวมากอย่างที่เราคิดแต่ว่ากำลังดีเหมือนเปิดแอร์สบาย
เย็นเยือก ใช่ ใช่ใช่ แต่ที่จริงเต็มไปด้วยตึกอะ
ๆใช่
ถ้าตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้ถ้าตอนกลางวันก็ธรรมดาก็ตึกอะตึกแน่น
เมื่อกี้เราเห็นแต่ต้นไม้ตอนนี้เราก็เห็นแต่ตึกแล้ว
ๆแต่ถนนบ้านเมืองเขาสะอาดมาก
สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบมาก ไทยวาย เราจะเรียกกันว่าไตวาย จะได้จำง่าย อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้า วาย เอ็ม ซี เอ อ่าตรงนี้ก็เป็นทะเล
ทะเลกวดจ้า
ฮะ
ทะเลกวด
ทะเลตะกรวด
มันแปลว่า
ชอบไหมพี่เทพชอบไหม
ชอบชอบ อ่ะอ่ะอ่ะยืนยืนเรียงกันยืนเรียงกันยืนเรียงกัน
เอาตรงไหน
หน้าร้านเบเกอรี่น่ากินมาก
ที่จะพาคุณได้มีโอกาสได้พบไหล่น้องเฟรม เอ เอฟ แปด
แล้วก็นี่นะ
อืม
ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมอย่าลืมพบกับน้องเฟรม
ถ้าเกิดว่าซื้อห้าเหรียญห้าบาทเนี่ยเขาจะเขาจะใส่มาแบบเนี้ย
เอ เอฟ แปด ที่ฟรุตเบอรี่เวลาสิบเอ็ดโมงเช้าชั้น
มันคืออะไรอ่ะมันคือช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
จี เซ็นทรัลพระราม
เออน่ากิน
อ่า
สาม แล้วพบกันนะคะ
อันนี้เป็นบลูเบอรี่บลูเบอรี่ชีสเค้กที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี่เป็นมะม่วง ข้างบนเป็นมะม่วงแล้วข้างล่างเป็นขนมปังแล้วก็วิปครีม ราคาทั้งหมดนี้สิบแปดเหรียญประมาณสี่สิบห้าสิบบาทสองอย่างก็ถูกเหมือนกันถูกมาก โอเค ดูคนคุมหน้าโรงหนัง
ฟรุตเบอรี่ต้อนรับเปิดเทอมด้วยโปรโมชั่นพิเศษ เพียงแค่โชว์บัตรนักเรียนหรือนักศึกษาที่ร้านฟรุตเบอรี่วันนี้ รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ รีบไปใช้สิทธิ์ความอร่อยของพรีเมียมโยเกิร์ตได้เลยวันนี้ที่ฟรุตเบอรี่
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลพระรามสามมอบางแคเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
จับเอาไว้ก่ พอสอนไว้ตั้งแต่เกิด จากเอาไว้เถิดถ้าอยากงามจำเริญตา จากเอาไว้หน่อย อย่าปล่อยให้ความชรา พาให้ชีวาอับเฉาไม่เข้าที ทำตัวให้ยังมีไฟสิให้มันจามจามหน่อย ให้มันจามจามหน่อย ให้มันจามจามหน่อย
Start or stop. All inspirations are uncensored. Awaken sight.